โอเคครับผมทุกคน ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกวิธีการลงบอสอีเวนต์โกจิต้า ตัวบอสอีเวนต์ตัวใหม่ตัวนี้ยังไงให้ผ่านนะครับ โดย ใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้น แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันเนี่ย ผมก็อยากจะฝากให้ทุกคนกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง สิบเอ็ด ไลค์กันด้วย และถ้าหากเราพร้อมกันแล้วเราก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ โดยตัวละครหลักๆที่เราจะใช้เนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด หก ตัวตามนี้เลยนะครับ ก็จะมีเป็นเยรุอิจิ เจรุโน่ นากุโมะ อูตะ ไอตัวจากโจโจ้นี่คือผมจำไม่ได้แล้วมันชื่ออะไร รู้สึกว่าจะชื่อ โจนี่หรือเปล่า จอนี่อะไรสักอย่างนี่แหละ ผมจำไม่ได้ละ แล้วก็จะเป็นคิริโตะนะครับ แต่ผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่าทีมผมเนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในเรื่องของโซ คือ ไอ ดี ผมแม่งแบบ มีปัญหากับเรื่องโซมาก คือดวงกุดมากครับ ไอเรื่องการสุ่มโซเนี่ย เออ อ่ะ เราไม่พูดเยอะดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาดูเกียร์ของตัวแรกเลยดีกว่า เกียร์ของโยรุอิจินะครับ ผมจะใส่เป็นเกียร์ตามนี้เลยเนาะ ใช้เป็น Soul of Thundering Fury นะครับ ใช้เป็น buff duplicate เนาะ แล้วก็ตัวละครที่สองนะครับ ก็คือจะเป็นตัวละครอย่างโจลูโน่ ผมก็จะใส่เป็นเกียร์ตามนี้นะครับ ส่วนออฟเนี่ย ถ้าหากใครมีออฟ Soul of Fire เนี่ยนะครับ ให้ทุกคนใส่มาเลยเนาะ แต่ว่าคือใน ไอ ดี ของผมเนี่ย คือมันไม่มีเว้ย ผมเลยจะใส่เป็น Soul of Change แทนนะครับ ตัวละครถัดมานะครับ ตัวละครที่สามเนี่ย ก็คือตัวละครอย่างนากุโมะ ผมก็จะใส่เป็นเกียร์ตามนี้นะครับ ซึ่งโซนนี้เนี่ย คือผมใส่มาเพื่อให้มัน drop ของเยอะขึ้นเฉยๆเนาะ ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา ตัวละครถัดมานะครับ ตัวละครอูตะเนี่ย ผมจะใส่เป็นเกียร์ตามนี้เลยนะครับ ใส่เป็น Soul of Rich และใช้เป็น buff Capitalist นะครับ เพื่อที่ว่าค่า cost ในการวางเนี่ย มันจะได้เป็นศูนย์เจนั่นเอง และตัวละครถัดมานะครับ ก็คือตัวละครอย่าง ตัวจากโจโจ้ตัวนี้นะครับ ผมจะใส่เป็นเกียร์ตามนี้เลยนะครับ ส่วนโซเนี่ย ถ้าหากใครมีโซของตัวนี้นะครับ โซไอสีฟ้าๆเนี่ย ก็ให้ทุกคนใส่มาเลยนะครับ แต่เนื่องจากที่ว่าใน ไอ ดี ผมเนี่ย มันมีอยู่แค่อันเดียวเนาะ ผมก็เลยจะใส่เป็นตัว Soul of Steel One แทน และตัวละครสุดท้ายนะครับ ก็คือคิริโตะนะครับ ผมก็จะใส่เป็นเกียร์ตามนี้เลยนะครับ และใส่เป็นโซที่จะบวก damage critical เพิ่มขึ้นนะครับ โดยนิ้วของตัวละครทั้งหมดเนี่ย ผมจะขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับ หลังจากที่เราเข้าเกมมาแล้วเนี่ยนะครับ ให้เราทำการปิดตัว Auto Play ก่อนนะครับ ให้เราทำการปิดตัว Auto Play ไว้ก่อนนะ และตั้งค่าอัปเกรดนะครับ ให้เป็นตัวคิริโตะ ครับ อ่ะ แล้วหลังจากนี้เนี่ยคือให้เราทำการรอตังค์เด้งสักแป๊บหนึ่งนะครับ และทำการอัปเกรดอุตะให้ถึงขั้นที่สองเนาะ เพราะว่ามันจะได้ buff ถึงตัวโยรุอิจินะครับ ถ้าเป็นไปได้แล้วก็อัพตัวจากโจโจ้นี้ไปด้วยนะครับ อ่ะ แล้วพอเราอัพเสร็จปุ๊บ ถ้าเรากดปล่อย auto play เลยนะฮะ หลังจากที่เราปล่อยตัว auto play แล้วนะครับ ที่เหลือที่เราจำเป็นที่จะต้องทำก็มีเพียงแค่การไล่อัปเกรดตัวละครให้หมดและสแปมตัวอุตะแค่นั้นนั่นเองครับ ถ้าหากคิริโตะมี skill ให้กดแล้วเราก็กดไปเลยนะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับวิธีที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้นี้ ถ้าหากใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมครับช่วยกันกดไลค์คลิปนี้เนี่ยให้ถึง สิบเอ็ด ไลค์แล้วก็ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ส่วนในคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ